อ๋อ จะเอามาจม จะเอา
ถอยไปนู่นเลย ถอยไปนู่น
ถอยลงบ่อไปเลย
พอแล้ว
ลงไปอีก ลงไปอีก
ไม่มีอะไรตามหรอก ขอเอารถอัด รถอัด รถอัด
อีกแล้ว ต้องมีคนนั่งกับหนู
ไป
เจ๊จ๋า เจ๊จ๋ายังไม่กล้านั่งเลย
ไม่ เจ๊ยังไม่ทำ
เอาลองครูนินก่อน
เหยียบคลัตช์ด้วย
เหยียบคลัตช์ เออ อันนั้นเบรก อันนั้นคันเร่ง เอาเหยียบคลัตช์ เหยียบลงๆ ว่ะ แรงๆ เออ สุดเลย ใส่ดันไปข้างหน้าทางนู้น นู้นหัก
ทางนู้นใช่ไหมเป้าหมาย
ไปเลย
เอาใส่เหยียบคลัตช์ว่ะให้สุด เอาเหยียบให้สุด ตาลใส่เกียร์ ไปเหมือนรถกระบะ เหมือนรถกระบะ เออ นั่นเกียร์ 2 นั่นเกียร์ 1 เหยียบคันเร่งว่ะ ไป ไป เออ มึง หักซ้ายว่ะ หักซ้ายว่ะ หักซ้าย รถรีบไปเสียติดเด้อ เหยียบคลัตช์ยัดโลให้หน่อย เหยียบคลัตช์ ไป วนกลับมาคืนด้วยนะ กลับมาคืนด้วยนะ พอ ถอย ถอย ถอยมา รถเก๋งเจ้าของดิ เออ เออ เหยียบเบรก เออ นั่นแหละ ถอย หนู
ไป ไปสตาร์ท ลงไปสตาร์ท คันนี้สตาร์ท เหยียบคันเร่งด้วย
เอาถอยก่อนถอยก่อนถอยใส่เกียร์ถอยเหยียบคันเร่งนิดนึง เหยียบคลัตช์ไปเลยเหยียบคลัตช์ไปงั้นแหละ เอาใส่เกียร์ถอย
เป็นแล้ว
เอาสตาร์ท ถอยว่ะปล่อยคลัตช์ว่ะ ปล่อยคลัตช์ว่ะปล่อยว่ะ ปล่อย เอาถอยเลยถอยอีก ถอยอีกเหยียบคันเร่งด้วยเหยียบคันเร่ง ไป ถอยไป อีก อีก ถอยไป ก็หักหัวออกดูอ่ะ เอ้ย <laughs> เอาอีก อีก อีก พอ เอาใส่เกียร์หนึ่งว่ะ ใส่เกียร์หนึ่งว่ะ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งเหมือนรถกระบะนั่นแหละ ดันไปหน้าก่อน ดันไปนู่นก่อนได้แล้วไป ชนปรางนื้อน่ะ เหยียบแรงๆเหยียบคันเร่งแรงๆ เบิ้ลแรงๆ เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อน ดับเงาะเงาะ ทำไมเอาแต่หน้าดินเลยวะ เป็นไหมเกียร์กระปุกอะ
ใส่เกียร์ไม่เป็น
แต่ออกตัวไม่ดับนะ ออกตัวถือ
เกียร์หนึ่ง ไปขึ้นมา
เอาเจ๊จ๋าลองทีหนึ่งดิ
ไม่ ถ้าเป็น ไม่เกี่ยว จ้ะ สองเดี๋ยวหนึ่ง
เออ <laughs> ไอ้ฝรั่งขับดูดิบอกลูกพี่ฝรั่งมาหน่อยดิ
มันมีกี่เกียร์นี่
เออ
มีห้า
ฮ่าเต็มฝรั่งมาขับดูหน่อยดิ
ฝรั่งทำคลิปไหม มีห้าไหมห้าเหมือนรถกระบะบอก
อืม
ห้าเกียร์ขึ้นมาทีละห้าลงไปข้างล่างก็ถอย
ภาษาอังกฤษพูดเองแย่งอังกฤษ
มังกี้สด
ตลก
เงินสดเงินสดค่ะมังกี้สด
โง่รุยอุดฉลาดดิ
มา มังกี้สุด
มังกี้สด
เอ๊ะ เงาะเงาะ จ๋าดึงวาวให้หน่อย
เบาตรงไหนอ่ะ
นี่
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่คันเร่ง นะคันเร่งนู่นวาวพลัง
ไหน อ๋อ
การออกตัวได้แล้วค่ะ แต่ใส่เกียร์ไม่เป็นจำไม่ได้ว่า เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5อยู่ตรงไหน แต่ เกียร์ถอยรู้ว่าต้องดึงเข้าหาตัว โอ้ เย้ <laughs> เอาลงมาทำไมเนี่ย <laughs> เอาลงมาทำไม เกือบแล้ว โอ้ <laughs> รถแรง
มันมีโลมีไฮ ลงจนได้เลยไหม
ไปเอกลงไปเลย ลงไปเลย โหถังน้ำมันยังเป็นสีแดงเลย
ขับบนถนนแดงเนาะ
ไปเอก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 
ลงดาวข้างล่างอย่าง เดินไม่เดิน
เอส
น้องมะนาวจะเป็นสีแดง
น้องมะนาวก็จะกลับไปเป็นสีเดิม ก็คือสีส้ม
ยัง
เลิกงานตอนไหนอ่ะ
ทำเป็นขายไม่ได้เหรอ
ไอ้เล็กไปไหน
ว่าได้700กว่าโลไอ้เล็กไปขนข้าวสาร
อยู่นั่นมีจงอางเลย
ไหน
ข้าวสารที่ไหนข้าวเปลือก
อยู่นั่นแหละ
อยู่
ได้ตังค์เท่าไหร่ค่าตัดไม้
ทำไมใครบอก
มีเขาเห็น
ได้ตันเท่าไหร่
เจ๊จ๋า
กันหมด เฮ้ยจับถึงโปกอ่ะ
กลัวหินกลัวดิน
ไม่ได้มอง
อะไรอีกเนี่ย
ไปแมคโครหน่อย
เจ๊จ๋า
เรือไปไหน
ไปนู่น
โอ้ มันจะดินเลย
ไหนที่สวนนั่นเหรอ
ได้แล้ว
เอาเหรอ
แน่นอนถูกอ่ะได้
ที่สวนมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
ของเขากินเนาะ อ่านว่า
นั่นไปยางของเจ๊จ๋าบอก
โอ้ว่าต้มมะกรูด นู่นนอนกระตูมนะต้องเดินตะเพาะก็ได้ต้มอยู่หมก
เจ๊ไม่รู้เหรอ
หาย
อ้าวเต้น
รู้สิ
เต้นเลย
ซ้อซ้อ
เจ๊ทำหน้าแบบ ตอนโดนลิดอ่ะ
พี่วุ้นอ่ะ
ได้ยังไง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ
ฟัง
หาอะไรสักอย่าง
คะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มันต้องมีอะไร